อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ 20 วิชาเทพเซียนลึกลับ ประกายแสงสีขาวส่องลงมาจากท้องฟ้า พลังแห่งกฎสวรรค์ที่ขยายวงกว้าง ทลายการรับรู้ทะเลของเย่ฉง ฮง เสียงฮงดังขึ้นในหัว ในที่สุดระดับจอมยุทธสี่ดาราของเย่ฉงก็ก้าวขึ้นไปอีกขั้นสู่ขอบเขตจอมยุทธห้าดารา ไม่คิดว่าพลังแห่งกฎสวรรค์จะแข็งแกร่งเพียงนี้ ในใจของเย่ฉงยินดีมาก ก้าวหน้าสู่จอมยุทธสี่ดาราได้ไม่นาน หากใช้ความก้าวหน้าแต่ก่อน ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานเพียงใด จึงจะกลายเป็นจอมยุทธห้าดาราได้ อย่างน้อยๆอาจจะต้อง2 ปี ครั้งนี้อาบพลังแห่งกฎสวรรค์ เทียบเท่ากับการฝึกอย่างยากลำบากถึง2 ปี ฝ่ามือคลื่นวารี3 เท่า เป็นเพียงวิชาเทพเซียนระดับวิญญาณขั้นต่ำ เมื่อเย่เหวยทำให้สมบูรณ์ จึงถูกยกระดับสูงขึ้น ทำให้ฝ่ามือคลื่นวารี3 เท่า ถึงระดับวิญญาณขั้นสูง ในเมื่อเป็นเช่นนี้ พลังแห่งกฎสวรรค์ที่ซึมซับทำให้หลินจือเยียนข้ามขอบเขตสู่จอมยุทธ แต่ในครั้งนี้ วิชาเทพเซียนเสือขาวปิดชีพระดับวิญญาณขั้นสูงก้าวหน้าขึ้นอีกขั้น จากระดับวิญญาณสู่ระดับลึกลับ พลังแห่งกฎสวรรค์ที่แผ่ลงมาขยายวงกว้าง การพัฒนาของเย่ฉงจากจอมยุทธสี่ดารา ยกระดับไปเป็นจอมยุทธห้าดารา เย่ฉงซึมซับพลังแห่งกฎสวรรค์ได้ไม่มากเท่าไหร่ กลายเป็นไอจำนวนมาก หากจะดูดซับทั้งหมด ต้องเป็นระดับ6ดารา การพัฒนาของข้าถึงขอบเขตจอมยุทธห้าดารา ใบหน้าของเย่ฉงดีใจหาได้เปรียบ พูดอย่างตื่นเต้น วิชาเทพเซียนเสือขาวปิดชีพ กลายเป็นวิชาเทพเซียนระดับลึกลับ พวกเราตระกูลเย่มีวิชาเทพเซียนระดับลึกลับเพิ่มขึ้นมาอีกบท เย่ฉงกำหมัดแน่น รู้สึกถึงกำลังภายในที่เป็นคลื่นในหัวเหน่าและกำลังที่น่ากลัวที่อยู่ในกล้ามเนื้อ วิชาเทพเซียนระดับลึกลับเป็นรากฐานของตระกูล ในเมืองชิงเย่ พูดได้ว่าตระกูลเย่เป็นตระกูลอันดับสอง มีวิชาเทพเซียนระดับวิญญาณ16 บท แต่มีวิชาเทพเซียนระดับลึกลับ3 บท วิชาเทพเซียนระดับลึกลับถึงมีเงินก็ซื้อไม่ได้ ในการประมูลอาจจะมีสักครั้ง และทุกครั้งราคาจะสูงมาก ในตอนนี้เป็นเพราะเย่เหวย ตระกูลเย่จึงมีวิชาเทพเซียนระดับลึกลับเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งบท และจะกลายไปเป็นมรดกตกทอดแก่คนรุ่นหลัง ขอบเขตของจอมยุทธโดยปกติแล้ว จะไม่สามารถร่ายวิชาเทพเซียนระดับลึกลับได้ แต่วิชาเทพเซียนเสือขาวปิดชีพนั้น เย่ฉงเป็นผู้ทำให้สมบูรณ์ ดังนั้นเขาจึงร่ายได้ เสี่ยวเหวย สายตาของเย่ฉงเร่าร้อนมองไปที่เย่เหวย เสี่ยวเหวยเจ้าเป็นอัจฉริยะ เป็นอัจฉริยะจริงๆ เย่ฉงจับไหล่เย่เหวย ตื่นเต้นอย่างเหลือล้น ข้าก็แค่โชคดีเท่านั้น เย่เหวยยิ้มบางๆ มองเย่ฉงที่ก้าวหน้าอีกขั้น แถมยังได้วิชาเทพเซียนระดับลึกลับมาครอง เขามีความสุขมาก <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเพราะโชคหรือไม่ ข้ารู้แค่ว่าพระเจ้า การพัฒนาของข้าจึงถึงขอบเขตจอมยุทธห้าดารา พระเจ้า ตระกูลเย่จึงมีวิชาเทพเซียนระดับวิญญาณเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งบท ไม่มีคำพูดใดมาอธิบายความรู้สึกในใจของเย่ฉงได้ ในใจของเขาเต็มไปด้วยคำขอบคุณที่มีต่อเย่เหวย ผ่านมานานแค่ไหน ที่เย่เหวยอยู่ในตระกูลอย่างโดนละเลย พรสวรรค์ก็ต่ำที่สุด แต่ใครจะรู้ เจ้าหนูที่พรสวรรค์ต่ำที่สุด จะมีการหยั่งรู้ทางวิญญาณที่น่าตกใจถึงเพียงนี้ โอ้ง่วงมากท่านพี่ ข้าขอตัวไปนอนก่อน เย่เหวยหาวพูดอย่างง่วงนอน เห็นการพัฒนาของเย่ฉงที่ถึงขอบเขตจอมยุทธห้าดารา ทั้งยังเรียนรู้วิชาเทพเซียนเสือขาวปิดชีพที่สมบูรณ์แบบแล้ว ประสาทของเย่เหวยก็ผ่อนคลายลง เขาเหนื่อยและง่วงมากคล้ายกับถูกน้ำท่วมพัดพา ไปนอนเถอะ ข้ายังต้องกลั่นพลังแห่งกฎสวรรค์ที่ซึมซับมา แล้วยังจะฝึกฝนวิชาเทพเซียนเสือขาวปิดชีพอีกหลายๆครั้ง เย่ฉงยังคงปลื้มปิติ เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ไม่แม้แต่จะง่วงนอน เย่เหวยลาเย่ฉงไป ก็ย่างเท้าไปที่แสงยามเช้าสลัวๆ เดินด้วยปลายเท้ากลับห้อง หัวถึงหมอนก็หลับ เขาอ่อนล้ามากจริงๆ ทั้งคืนใช้พลังไปเยอะ จะไม่เหนื่อยได้อย่างไรล่ะ ยามรุ่งสาง ท้องฟ้าสีเขียวอ่อนมีดวงดาวเล็กๆสลัวๆ หมอกขาวที่ปกคลุม เหมือนผ้าพันแผลสีเทาปกคลุมบ้านเย่ สายลมที่พัดผ่าน ในอากาศมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เย่เหวยที่กำลังนอน ท่านปู่เย่เจิ้งชิงก้าวดุจเสือดุจมังกร เดินอย่างทรงพลังไปที่เรือนของเย่ฉง เขามาทดสอบเย่ฉง ชงเอ๋อปีนี้อายุ 17 ปี เป็นบุตรหลานที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลเย่ แต่เมื่อเทียบกับตระกูลตู้ก็ยังอ่อนกว่า ตู้หานเย่จอมยุทธ6ดาราที่แข็งแกร่งที่สุด ยังมีคนอื่นๆที่เป็นจอมยุทธ5ดารา ชงเอ๋อก็ไม่อาจเทียบได้ แต่พวกเราตระกูลเย่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น ให้เป็นไปตามสวรรค์บัญชาละกัน ยังดีที่เย่ฉงทุ่มเทเพื่อที่จะชนะ เสียงคำรามเมื่อคืนทรงพลังมาก วิชาเทพเซียนเสือขาวปิดชีพคงยกระดับขึ้น ใบหน้าของท่านปู่เย่เจิ้งชิง เผยให้เห็นรอยยิ้มที่ปลอบใจ เขาหยุดและยกมือเคาะประตู ใคร ในสวน เย่ชงที่กำลังดื่มด่ำอยู่กับความดีใจได้เปิดประตู ท่านปู่ เห็นผมและหนวดสีขาวของท่านปู่ บนหน้าผากเห็นความเหนื่อย หลายวันมานี้ ท่านปู่เย่เจิ้งชิงดูแก่ไปเยอะ ชงเอ๋อ วิชาเทพเซียนเสือขาวปิดชีพของเจ้า ก้าวหน้าขึ้นใช่ไหม เย่เจิ้งชิงถามเย่ชงอย่างมีความหวัง ใช่ ชงเอ๋อทลายได้อีกขั้น เย่ชงอยากจะบอกท่านปู่ ว่าตนเองเป็นจอมยุทธห้าดาราแล้ว อยากจะบอกท่านปู่ ว่าเย่เหวยช่วยทำให้วิชาเทพเซียนเสือขาวปลิดชีพสมบูรณ์ ทำให้ตระกูลเย่มีวิชาเทพเซียนระดับลึกลับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งบท แต่สุดท้ายก็ทำได้เพียงแค่กัดฟันและทนเก็บงำไว้ เรื่องนี้ต้องให้เย่เหวยพูดด้วยตัวเอง วิชาเทพเซียนเสือขาวปิดชีพ คือวิชาที่เจ้าถนัดที่สุด ข้าก็ไม่มีอะไรจะสอนเจ้าแล้ว วันนี้ข้าจะฝึกประสบการณ์การต่อสู้ของเจ้า เย่เจิ้งชิงตัวตรงและพูด บุตรหลานตระกูลเย่ ต้องให้เจ้ามาอบรม ถึงพรสวรรค์ของเหล่าพี่ๆน้องๆของเจ้าจะไม่เลว แต่หากอยากทลายถึงขอบเขตอี้หยวนนั้น เป็นเรื่องยากนัก หากวันหนึ่งข้าจากไป เหล่าน้องๆต้องพึ่งเจ้าคอยดูแล ได้ยินคำพูดของเย่เจิ้งชิง เย่ชงรีบพูด ท่านปู่ ท่านปู่มีกำลังวังชาดีเยี่ยม อย่างน้อยยังมีชีวิตได้อีก50 ปี เย่ชงกำหมัด อัจฉริยะของตระกูลเย่ไม่ได้มีแค่เขา ยังมีเย่เหวย พอนึกถึงเย่เหวย เย่ชงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ต้องมีสักวันที่เย่เหวยจะถึงขอบเขตที่เขาเอื้อมไม่ถึง เย่ชงตัดสินใจช่วยเย่เหวยเก็บเป็นความลับ จึงปกปิดพลังที่แท้จริง ฝึกหนักกับท่านปู่ทั้งวัน ท่านปู่เย่เจิ้งชิงเป็นผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวน ท่านมาสอนด้วยตัวเองทำให้ประสบการณ์ในการต่อสู้จริงของเย่ชงเพิ่มมากขึ้น การต่อสู้ไม่ได้มีเพียงแค่การฝึกฝนวิชาเทพเซียน แต่ประสบการณ์การต่อสู้ก็สำคัญ เย่ชงฝึกกับท่านปู่ในตอนกลางวัน ตอนกลางคืนก็ฝึกกับเย่เหวยเพื่อบรรลุวิชาเทพเซียน จากการชี้แนะของเย่เหวย3 วันมานี้ เย่ชงบรรลุวิชาเทพเซียนถึง3 บท นอกจากวิชาเทพเซียนเสือขาวปิดชีพระดับลึกลับ ยังมีวิชาเทพเซียนอีก2 บท วิชาเทพเซียนระดับวิญญาณขั้นสูง ย่างก้าวสถาน วิชาเทพเซียนระดับวิญญาณขั้นสูงสามศาสตราสังหาร วิชาเทพเซียน2 บทนี้ เป็นบทที่เย่ชงเน้นฝึก หนึ่งในนั้น เสือขาวปิดชีพเป็นวิชาเทพเซียนบทหนึ่ง ในบรรดาวิชาเทพเซียนระดับหลิงเจ้าขั้นสูงที่มีพลังสูงที่สุด จนถึงทุกวันนี้ เย่เหวยได้ทำให้มันบรรลุเป็นวิชาเทพเซียนระดับลึกลับ วิชาเทพเซียนทั้งสองนั้นอ่อนกว่านิดนึง